นื้อหนังเป็นศัตรูกันกับพระวิญญาณ และในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์เราอยู่ฝ่ายพระวิญญาณค่ะ เราไม่สามารถใช้ชีวิตแบบนกสองหัวที่อยู่แบบสองฝักสองฝ่ายได้พี่น้อง ถ้าวันนี้เราประกาศตัวเราเองว่าเราเป็นของพระเยซูคริสต์นั่นหมายความว่าเรากำลังประกาศว่าเราเป็นศัตรูกับเนื้อหนัง และเมื่อเราชัดเจนว่าเราอยู่ฝ่ายพระคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงช่วยให้เราเอาชนะเนื้อหนังที่มันขยันมากคอยจู่โจมเราเพื่อเราตกอยู่ใต้อำนาจของมันอยู่ทุกวี่ทุกวันเลยพี่น้อง แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเรามีชัยชนะได้ สิ่งสำคัญคืออะไรคะสิ่งสำคัญคือเราต้องเลือกว่าวันนี้เราจะแพ้หรือจะชนะเท่านั้น มันอยู่ที่เราเลือกพี่น้อง เราต้องตัดสินใจว่าเราจะให้ความร่วมมือกับพระวิญญาณไหมเพื่อเราจะมีชัยชนะ ถ้าหากวันนี้เราเลือกจะเป็นฝ่ายชัยชนะพี่น้องหัวข้อคำเทศนาวันนี้ก็จะเป็นคำพูดของเราทุกคนนั่นคืออะไรพี่น้องนั่นคือเราจะเป็นบุคคลที่สยบเนื้อหนังได้โดยดำเนินตามพระวิญญาณ เอเมนไหมพี่น้อง